แตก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 
ขึ้นได้นั่งได้ตั้งสิบกว่าคน
ขึ้นได้ไหมไม่งั้นจะลงไปอุ้มแล้วนะ
เฮ้ย
อ่ะ
ตามไปเลยครับตามไปเลยโอ๊ย
เฮ้ยโอ้โหหัดขับรถหรือเปล่าวะ
รอดไหมเนาะวันนี้
อ่ะขายใครจะแลกบ้านตอนนี้
เปลี่ยนตัวคนขับด่วนเลยคนนั้นอะ เฮ้ยโอ้โหดูคันเราดิโอ้โหคันเรา
เบรก
อุ้ยเฮ้ยโอ้โหเบรกอย่างนี้อย่างกับปรมาจารย์การขับรถเมล์หรือเปล่า
ยอดคนนี้เป็นคนที่เก่งมากคนขับคนนี้ผมเชื่อมันเชื่อมั่นมาก
ชนท้ายไปที
บอบอบอ
อย่ากดดันกันสิ
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เบรกแบบไร้ผ้าเบรกเลยนะเมื่อกี้ยังเบรกอยู่อ่ะคิดดูดิ
ระยะ ระยะไม่เกินหนึ่งเมตรเมื่อกี้
ใช่
Driver professional ยอดไปเลยฮะ
นี่เรามาทัวร์ทัศนศึกษากันหรือเปล่า
ทัศนศึกษาวันเสาร์วันหยุดไง
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหคันเราขับอย่างนิ่งคันหลังขับอย่างสายนึกว่างู
เออของเราคนจริง
โอ้ดูด้วยใคร
แต่ว่าลงมาเกินเป็นกับเป็นคนขับรถเมล์ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวดูการตีโค้งเป็นไง
โอ้โห professional
โอ้โห
professional สุด
โอ้ย
ๆไม่มีส่วนไหนอยู่บนถนนเลยปีนล้วน
คันนั้นปีนอ่ะคันนั้น
ผมบอกแล้วว่าคนขับคนนี้ผมไว้ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
เก่งมาก
ของจริง
ใช่ใช่
ๆเป็นใครวะ
professional อ่ะ
คนขับคนขับยังไม่รู้เลยว่าใครคุยขับใครวะกูเลยอยากขับ
เออนั่นเลยว่าแต่ใครขับวะ
อะไรนะคนขับคันเรามืออาชีพว่าแต่ใครขับวะ
ๆที่ดูโค้งนี้โค้งนี้เดี๋ยวดู
พูดเอาพูดเอาใจไม่ให้ชนมันเนี่ย
เป็นไง
โอ้เป็นการขับไต่เส้นที่แบบว่าหาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
โอ้โหเป็นไงยอดสุด
ผมแม้แต่การผ่าไฟแดงยังมีเสน่ห์อ่ะคุณ
เอ้ย
ก็ต้องมาเก่งแล้วจังหวะเนี้ย
ขอยืนเต้นหน่อยครับทุกคน
เราลงจากรถเราไปขึ้นเต้นบนหลังคากันเลยไหมรถเรารถเราไม่ต้องนั่งกันละ
น่าจะไม่ถึงนะ
เอาดาวอยู่คันแรกเหรอ
ใครคุณมิโน
รอดไปได้ไงวะเมื่อกี้
ๆเฮ้ย
ข้างหลังเขาหาเรื่องเราอ่ะเราตรงนี้
ไม่เขาดันให้เราเขาดันให้เรา
เขาดันให้เราขับเร็วขึ้น
โอเค ถือว่ามีน้ำใจ
เขาสองเขาสองเขาสอง
ใจกับเราอ่ะโชว์การจอดรถแบบโปรลีกดิ
เออเขามา
โชว์สิ
สอดขวาง
สวย สวยครับ สวยครับ สวยครับ
ไม่ต้องให้
สวยครับสวยครับ
นี่เรียงตามอะไรอ่ะ
เรียงเรียงตามใจเลย
เรียงตามความหล่อครับ
เรียงตามความหล่อครับ
อ๋อ เชิญอยู่หลังเลยครับ
มีคนโดนทิ้งเหรอ
จะเอาไงอะคนที่ตกรถดี
ให้เขาเดินมาเลย
มีใครมีใครตกรถไหมครับ
ไม่ต้องแล้วไม่
ดูในทวิตสิมีหกคนนะ
ทำไมเขาไม่รัดเข็มขัดหรอ
ไม่ใช่เขาไม่มา
ก็ขึ้นรถไม่ทัน
ตามเวลาที่ผมบอก
แถวนี้นี่
ผมจะอธิบายกติกา
ไม่รู้
นะอย่าเพิ่งพูดแทรกผมละกติกา เมื่อคุณเข้าไปในนั้น เดี๋ยวจะมีเวลาบอกเริ่มก็คือถ้าเวลาห้าทีขึ้นปั๊บ คุณก็สามารถวิ่งไปหาจุดเพื่อวาร์ปไปอีกที่หนึ่งได้เลย ผมไม่บอกนะว่าตรงไหน อันนี้แล้วแต่ดวงพวกคุณเอง
เดี๋ยวคุณประดาต้องลง
นะครับ
นะ
คนที่ไปทันจะได้ของรางวัลในกิจกรรมรอบนั้นไปนะครับ แล้วก็เงื่อนไขในการเล่นให้วิ่งอย่างเดียว ห้ามสู้ห้ามใช้ไม้กายสิทธิ์เด็ดขาดนะนะครับ ส่วนใครที่สลบก็เท่าว่าตกรอบนะครับ ต่อมาผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือ อย่ารวมกลุ่มกันเยอะ ถ้าคุณรวมกลุ่มกันเยอะ คุณจะตกอยู่ในอันตราย มีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหม
หาแฟนในนี้ได้ไหมครับ
หาอะไรนะ
แฟนครับ
หาแฟน
โอ้ยไอ้นี่ถ้าจะหิว
แม่ของลูก
สบาย
ผมจะบอกใบให้จุดที่เป็นคำใบ้นะ
ครับ
อะไรครับผมก็รออยู่
แถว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 สีเทา
แถวแถวสีเทา
แถวสีเทา
อะไรวะศาสตราจารย์ใบกว้างเกิน
โว่างเลยเหรอ
โอเคเกตเข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจ
เข้าใจว่าอะไรครับ
เดี๋ยว
เข้าใจว่าสีเทา
ค่อยๆเข้าไปทีละคนแล้วอยู่กับที่ก่อนนะ
จะฟังใครดีนะพี่
รอก่อนจะเย็น
ทิ้งมา
ยิ่งรวมกลุ่มยิ่งโดนนะบอกไว้ก่อนนะ
บายบายทุกคน
เอ้า
วิ่งไม่ได้เหรอ
จะไปแล้วเหรอครับ
อย่าเพิ่ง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 ใจเย็นใจเย็น
ดูนายปิดหน้าเดช
มีใครเคยดูสแตงเกอร์
หนูก็รีบบ้างไหมล่ะศาสตราจารย์
เสียงนายนะ
ดีนเป็นที่ที่เรารู้จักว่ะ
อ๋อ
ฉันกำลังฟิตก่อนออกเตรียมตัว
ฝึกวิ่งมาตั้งแต่เกิดเพื่อการนี้แหละ
มาหาเขา
อ้าวรวมกลุ่มที่ผมฟังอีกทีหนึ่งรอบสุดท้ายมาช้าไปหลังไปก่อนหรือไปหลังมีค่าเท่ากัน พยายามอย่าจับกลุ่มกันเยอะ เพราะว่าเขาคนนั้นจะไม่ตามคนที่
อยู่คนเดียวแล้วครับ
กลุ่มน้อยเขาชอบอยู่กลุ่มเยอะๆน่ะ
เขาเขา
เขาคนนั้นนั่นนี่คือใครครับ
เขาคนนั้นเขาคนนั้น
ใคร
คนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ
เรียบร้อย
มันเกิดใครบ้าง
อ้าวอีกเงื่อนไขหนึ่งคือ
แบมทำอะไรคะ
ยิ่งส่งเสียงคุณยิ่งเจออาวุธร้ายแรง
โอ้
อะไรนะ
อ้าว
อ่าเฮ้ยสุดยอดไปเลยจ้า
ใครจะพูดก็รีบพูดซะนะ
ถึงมาน้อง
เขาแค่พาเธอหาทางออกแต่เราพาเธอไปสวรรค์นะ
เอ้ยไปด้วยครับ
ไปด้วยได้ไหม
สวรรค์อยู่ทางไหนครับ สวรรค์อยู่ทางไหนครับ
ไปด้วยไปด้วยครับ
อยากไปเลยว่ะตามดีกว่า
เลี้ยวอยากไปอ่ะเลี้ยวอยากไป
เหมือนบ้าน
คิงอาเธอร์
เฮ้ยเมื่อกี้ประตูเปิดเอง
คนมี
ข้างในก็เหมือนบ้านกู
มีเมียไม่เอา
เออ เออมีเมียแล้วไม่ต้องไปกับเรานะ
ผมโสด
มีเมียแล้วไม่เอา
อ่ะโสดมานี่เลย
โสดมานี่เลยจ้า
มองแล้วไม่เห็นเลยคือเราเดินสองคน
ทางออกมีทางเดียว
มานี่เลย
ขอโทษนะมาหาแฟนกันเหรอทุกคน
มีเวลาห้านาทีนะครับ
ครับ
หาเพื่อนซีน่ะไม่ใช่หาแฟน
พอห้านาทีปั๊บจุดนั้นจะถูกปิด
โอเคครับ
ไม่สามารถออกไปได้
รับแซบ
ตามพี่มา
โดนเชือดแน่
ครับ
ห้ามทำร้ายกันนะ ไป
ไป
ไปไปกินไปเลย
วันนี้กลับมาพบกับรายการล่าท้าผีนะคะ
เฮ้ย
ใครต่อยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่โดนโดนโอ้โหมืดมืดไปหมดมืดไปหมดทางไหนเป็นทางไหนนี่เฮ้ย
ไปไปจังหวะนี้วิ่งเลยวิ่ง
บวกอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโดนต่อยรัวๆเลย ไอ้อย่าทิ้งกู
โทรศัพท์เปิดแฟลชหน่อยค่ะ
โทรศัพท์เปิดแฟลชนะครับ
ก่อนเราก่อน
เอา
ตามทางตามเปลี่ยนทางก่อน
โทรศัพท์ให้เข้าอ่ะรับดิ
ไหนวะเนี่ย ทางไหนปะ
เราก่อนเราก่อนวัยรุ่น
อันนี้ไปรุ่น
โอ้ไอ้นี่ก็ต่อยไม่ยุด
จะแตกละ
สายปะสายปะ
โอ้ยวัยรุ่นอย่าต่อยดิเฮ้ยเอาน้อง
ไม่ต่อยแต่กู
อะไรครับ
ไม่กัดต่อยคนอื่นบ้างเลยยังไง
ไปวัยรุ่นไป
ไปไปไป
เอา
โอ้ทางตันทางตัน
โด
วัยรุ่นเขาต่อยไว้พักเลย ตัน ทางตันทางตัน
หมดอ่ะ
กลับกลับทางตันทางตัน ไหนวะทางไหนเนี่ย
คนคน
แล้วเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ย
อันนี้ปะวะ ใช่แล้ว เอออันนี้ทางเข้ามาปะเนี่ย
ทางเดิมนี่ทางเดิม
ดิซี่ทางไหนวะ
กินอะไรจะทำ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว กำแพงพี่
กำแพง
มีคนออกไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
ใหญ่กูสวนได้นะ
วิ่ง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 
ทางไหนนี้
ใจเย็น สีเทา
ไป
โอ้มานี่กันหมดเลย
ไอ้คนโดนเยอะ
หนีหนีหนี
อยากสวนน้ำมองที่ไหน
โอ้ย
ใช่ไม่ใช่ ทางไหนวะพวก
ตาย
เออหาไม่เจอว่ะ
แตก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 
ตามมาเหรอ
เฮ้ยหน้ากากเหมือนเราเลย
เฮ้ย
เธอโอดีเลย
น้องหน้ากากเราเลย
วิ วิสุดท้าย
มาวะ
วิวิสุดท้ายเฉย
สรุปมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ลงรูปแล้วนะคะ
มันอยู่ตรงในใจเรา
เฮ้ย อยู่ได้ได้ไหม
มาครับ
สักหน่อย
โหมีกลิ่น
โอ้ยกลิ่นกัญชาแหละ
อ๋อกลิ่นราม
พามพาม
อะไรวะเนี่ย
โอ้โทษโทษโทษ
สวยครับ
สวัสดี
โอ้ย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 
คุณแอเรีย
เอ่อเอเรียลหรือเปล่า
เอเรียว ป้าดาวไปหารถหน้ารถป้าดาวโดนขโมย
อ๋ออ๋อผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
อืมแล้วเผอิญ
รถ สำคัญกว่าผมแหละจริง
แล้วรถมาหมูยสองพันห้าเลยนะ
เรียกเรียกชื่อผิดด้วยนะประเด็นอ่ะ
ๆอ่าใช่
ป้าดาวจำชื่อไม่เก่งนะอันนี้ชื่ออะไรอะคะ
เรียกอารันปุ๊บกูทำอะไรมาวะ
อารุณ
รันเว้ย
วัยรุ่น
ไม่เอาซะเช้าเชียร์
กูมีกูมีแค่สี่
ทั้งคันเขามีแค่สี่คนเหรอนะ
เออแล้วเรามานั่งเบียดกันอยู่อย่างนี้
แม่เราไอเราก็ฝืนอุ้มแทบตาย ไอคันนู้นนั่งสี่คน
เฮ้ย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 เกินเกินเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ว่าขับไม่เป็นแล้วแหละจริงๆโอ้โหชัดชัดมาก
เรียบร้อย
เหมือนกัน
เรียบร้อยไม่ต้องกลับแล้ว
เฮ้ยใครขับ นี่ใครขับ นี่ใครขับ ยึดใบขับขี่ด่วน
ไปนั่งคันหลังดีกว่า
อ๋อระวังรถทับ
ตอนโดนรถทับฮะ
อันนี้ความหวังสุดท้ายแล้วนะคันเนี้ยเอาดีๆนะเพื่อน
ถ่ายคาสิโนอ่ะ
ชัดมาก
ชัดเลยรถใครหวะจบแล้ว
เขาหาตัวคนทำไม่เจอหรอก
มีคนเจอหลักฐาน
มีคนเจอหลักฐาน
แต่ก็ไม่สามารถ
สีแดงออกมาคันเดียวนะ
แต่เขาไม่มีพยาน